เอาละครับ วันนี้นะอาจารย์ก็ จะลงคลิปให้ดูอีกเนื่องจากว่าเรามีนักศึกษาเข้ามา2ท่านนะครับที่สนใจจะเรียนกัน นะฮะเพราะว่าวิชานี้เป็นวิชาที่ จะว่ายากก็ไม่เชิงนะง่ายก็ไม่เชิง เพียงแต่ต้องมีความขยันมีความสนใจให้มากนะครับ ท่านสามารถเอาไปประกอบอาชีพได้เพราะวิชา มหากาลโยคมหาพูดหรือมหาพูดกาลโยคพม่า7ตัวนี่นะครับนะฮะเป็นวิชาที่ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรขนาด ยุ่งยากอะไรมากแต่ว่าเนื่องจากว่าเราต้องอ่านพวกนี้ให้เก่งพออ่านเก่งปั๊บ เราสามารถจะพยากรณ์ได้เลยนะครับแล้วก็แม่นยำมากนะครับไม่ต้องพิถีพิถันอะไรเยอะขนาดวุ่นวายมาก ท่านเรียนจบก็ไม่ยากไม่ช้านะแต่ว่าท่านต้องฝึกฝนให้มากๆแล้วก็สามารถเอาไปประกอบอาชีพได้เหมือนอย่างที่ อาจารย์จะใช้ดูนะฮะคืออาจารย์จะเวลาผูกดวงขึ้นมาเนี่ยจะมีดวงนี้ดวงนาวางดวงตียางดวงนี้นะครับนี่ นะครับทักษา นะจะดูควบคู่กันไปหมดเพื่อต้องการความแม่นยำ สูงสุดนะครับไอ้ดวงแบบนี้มันจะบอกเหตุการณ์ ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่เขามาดูเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้อายุ37เนี่ยเดี๋ยวมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวอาจารย์อธิบายฟัง นะครับแต่อันนี้มันจะอธิบายได้ละเอียดกว่ามากมายนะแต่บางคนก็ดูดวงโอ้ยพูดเยอะมากมายนะฉันก็ไม่รู้แต่ฉันอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วจะเป็นยังไงจะมีทางแบบไหนบ้าง นะครับเขาต้องการกันแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น อันนี้จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับอันนี้จะเป็น ลักษณะเหมือนกับว่า คนที่จะต้องการความรู้รายละเอียดอะไรต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ควบคู่กันไปได้เพื่อที่จะต้องการทำให้ลูกค้าหรือคนที่มาดูดวงของเราเนี่ย นะครับมีความประทับใจมีความมั่นใจนะครับบางคนพออาจารย์ดูจบแล้วเขาบอกมีอะไรที่จะสอนหรือที่จะบอกที่จะแนะนำเขา อีกไหมนะครับแสดงว่าเราต้องเจ๋งนะฮะไม่เจ๋งเขาจะไม่พูดคำนี้มาแน่นอนเลยบอกเอาเท่านี้ก่อนละกันเพราะว่าถึงบอกคุณไปเยอะๆก็ไม่ใช่ว่าคุณจะจำได้หรือเอาไปใช้ได้ประโยชน์อะไรได้บางทีคุณลืมไปเกิดเหตุขึ้นมาแล้วคุณยังต้องมานั่ง ดูดวงใหม่ถามอาจารย์ใหม่อะไรเงี้ยนะฮะมันก็ ไม่มีประโยชน์สู้ว่าถ้าดูเป็นรายปีนี่อย่างนี้ก็ดูเป็นรายปีจะเป็นรายเดือนก็ได้นะฮะ นะครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราเข้าเดือนเป็นนะครับนะฮะเข้าเดือนเป็น เข้าข้างขึ้นข้างแรมเป็นคือ เราสามารถ รู้ ปีรู้เดือนรู้วันได้เนี่ยอย่างนี้เขาอายุ37 ปี3 8 7ตก0นะครับคือการระโยกมหาพูดเนี่ยเขาไม่เข้าตากลางนะฮะไม่เหมือนดูดวงนี้ดูดวงนี้เข้าตากลาง นะอันนี้เขาไม่เข้าตากลางเขาใช้เรียกทักษะสุริยคติ แต่ถ้าเข้าตากลางต้องเป็นจันทรคตินะฮะทักษะจันทรคติอันนี้ เนี่ยอย่างเราก็เลยยกตัวอย่างเพราะว่ามีเดี๋ยวเอาไว้ให้นักเรียนเรียนด้วยนะฮะเป็นตัวอย่างแล้วก็ไว้ให้นักเรียนเรียนด้วยเพื่อที่เรา จะได้ซ้อมฝึกฝนตัวเองด้วยจะสอนเขาเนี่ยไม่ทำกันบ้านเลยนะครับอยู่ๆก็จับปากกาจับอะไรขึ้นมา น้ำท่วมทุ่งไป เขาก็จะไม่ได้ความเจ๋งเป้งนะครับหรือความแน่นอนชัวร์นะครับเพราะฉะนั้นบางคนพูดเก่งนะฮะแต่พูดเก่งหลักวิชาไม่เก่ง นะครับบางคนพูดไม่ค่อยเก่งแต่หลักวิชาเก่งบางคนเก่งทั้งหลักวิชาทั้งพูดเก่งอันนี้เป็นพรสวรรค์นะครับ เหมือนอย่างนี้นะครับท่านดูนะฮะ อายุ37 ปี7บวก3เป็น10ตกที่นี่ฮะเลขเท่ากัน1ก็ตกดาววันเกิดเดิมนะฮะดาววันเกิดเดิมของเขาเขาเกิดวันเสาร์ก็ตกตรงวันเสาร์อันนี้ตกตรงวันเสาร์มันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นมั่งเราก็เข้าไปชมในดวงนะฮะ ดูนะฮะลาภะ นี่ฮะพระเสาร์นะฮะลาภะปัตตนิอันตะ อันตะปัตตนิลาภะ แปลว่า สาวท่านเนี้ยนะครับ มี ผู้ชาย นะครับเอาผู้ชายกันแล้วกันเพราะว่าจะไปบอกเป็นผัวเป็นเมียยังไม่รู้เป็นผู้ชายเป็นลาภหรือเขามีลาภเป็นผู้ชาย นะครับ นะฮะเพราะว่าดาวนี้เป็นดาวบริวารก็คือเขามีลาภเป็นบริวาร เป็นผู้ชายซึ่งอาจเป็นคู่ของเขาก็ได้นะครับจะมาเป็นคู่ของเขาก็ได้เพราะคำว่าปัตตานีเป็นคู่ ของหญิงก็เป็นสามีของชายก็เป็นผู้หญิงนะครับคราวนี้ พระเสาร์เนี่ย ฮะ ถ้าเป็นผู้ชายที่จะมาชอบผู้หญิงคนนี้ก็ต้องเป็นพ่อม่าย นะครับไม่มีความหมายอย่างนั้นหรือไม่งั้นก็รูปร่างผิวดำๆค้ำๆผมหยักโศกนะครับ นะเป็นคนจู้จี้จุกจิกหยุมหยิมคิดมากขี้ระวังขี้ระแวงก็ว่ากันไปแต่มันเป็นลาภของเขา นะเป็นลาภของเขาคราวนี้เมื่อเขาไปรู้จักผู้ชายคนนี้มาเป็นลาภ หรือว่ามีผู้ชายเป็นลาภก็เรียกง่ายๆว่า มีผู้ชายง่ายนะครับเพราะมันเป็นลาภ นะฮะใครที่มีดวงแบบนี้ก็ระวังนะฮะว่าถ้ามันมีง่ายแล้วเราต้องดูก่อนว่ามันใช่คนดีหรือคนไม่ดีหรือใช่คู่สมพงษ์หรือไม่ใช่คู่สมพงษ์ไม่ใช่ อะไรก็ง่ายอะไรก็ง่ายเสร็จแล้วก็เหมือนอย่าง ที่ดูในทีวีนะฮะเข้ากันไม่ได้ไปกันไม่ได้ นะครับ แล้วก็เลิกกัน นะฮะไอ้แบบนั้น สู้ว่าก่อนที่คุณจะไปเข้ากันหรือจะไปกันได้หรือไม่ได้คุณตรวจสอบดูก่อนดีไหมเพราะเขามีโหราจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้าน วิชาพวกนี้อยู่จะได้ดูว่าสมพงษ์ศีลเสมอไหมถ้าไม่สมพงษ์ศีลไม่เสมอก็อย่าเอาเข้ามาเลยในชีวิตเพราะมันไปไม่ได้แน่นอนนะครับเหมือนอย่าง คนเป็นศัตรูกัน ปีวันเดือนปีเกิดเป็นศัตรูกันหรือว่าปีนักษัตริย์เป็นศัตรูกัน แล้วยังจะมาชอบกันมารักกันมันจะไปได้หรือไม่ได้ครับขนาดว่า ปีเดียวกันนะอาจารย์เคยเห็นปีวอกกับปีวอกสาวปีวอกกับสาวปีวอกอุ้ยรักกันมากนะครับทำงานอาชีพการงานดีด้วยเป็นอาจารย์นะเป็นครูบาอาจารย์โมเงินทองไม่ต้องกลัวนะครับแล้วยิ่งพวกนี้นะฮะระวังรักษานะไปลงทุนทำนู่นทำนี่ใหญ่โตนะครับ นะฮะเสร็จแล้วพอปีชงอ่ะเห็นไหมเขาบอกไว้แล้วว่าไอ้ปีเดียวกับปีเดียวกันรักกันต้องระวังปีชงไม่ได้สนใจครับอยู่กันมา10 กว่าปี12 ปีเรียบร้อยโรงเรียนจีนถึงปีชงมึงไปบ้านมึงกูไปบ้านกูแยกย้ายขายสมบัติคนละชิ้นคนละอันจบหมดเลยโอ้โหได้ก่อร่างสร้างกันมา10 กว่าปีมาจบด้วยเรื่องแบบนี้นะครับ เพราะอะไรฮะเพราะว่าไม่ คือไม่เข้าหาครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ด้านนี้เขาจะได้มีวิธีการยับยั้งไม่ให้มันเกิดหรือให้เกิดแต่ว่าให้มัน เป็นมีฝ่ายดึงฝ่ายใดต้องเสียสละว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเหมือนกับว่า <laughs> มึงเขาก็ยิงปืนมาเราก็ยิงปืนไปนะครับมันต้องมีแน่นอนใครตายสักคนซึ่งว่าเขายิงมาเราไม่ยิงแล้วเราหลบอย่างเดียวเราไม่ตายเขาก็ไม่ตาย เดี๋ยวพอเวลาอารมณ์ดีปีชงเลยไปแล้วก็กลับมารักกันใหม่ นะครับ นี่ฮะนี่ครับเขาเรียกหลักวิชากันฮะเพราะฉะนั้นถ้าคนรู้หลักวิชาพวกนี้อะไรพวกนี้นะครับก็จะสามารถแก้ปัญหาได้โดยที่ไม่ต้องไปนั่งสะเดาะเคราะห์ไม่ต้องไปเสียผีเสียเส้นอะไรทั้งสิ้นนะครับ เรื่องเหลวไหลทั้งนั้นนะครับเรื่องจริงๆก็คือว่าอย่าให้อะไรมันเกิดถ้ามันไม่เกิดแล้วมันสามารถกลับมาดีกันได้ก็ให้มันกลับมาดีกันนะเหมือนอย่างเนี้ย นะครับดูนะ เขามีลาภ มีลาภเป็นผู้ชายมีผู้ชายเป็นลาภ แล้วไปว่าเขาได้ยังไงฟ้าเขาลิขิตให้มาอย่างนี้นะครับมันก็เรื่องของเขาแต่ว่าต่อไปเราไปดูที่มีลาภอย่างนี้ คราวนี้ก็ไปดูที่เลขครูก่อนเลขครูว่าไงบ้างเลขครูนี่เป็นเลขที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เลขครูบาอาจารย์ตัวนี้เป็นเลขหรือว่า ในวังเขาจะเรียกของโหรวังเนี่ยเขาจะเรียกเลขข้างกระดานไว้สำหรับถวายพระราชาถวายคำพยากรณ์ว่าพระราชา นะครับเลขข้างกระดานเขาบอกว่าลง โภคาสมบัติ โอ้การรู้จักผู้ชายแล้วจะได้บ้านได้ที่ดินอะไรพวกนี้นะฮะโภคาสมบัติแปลว่าแบบนั้นนะครับนะฮะเพราะว่ารู้จักนี่ก็คือคำว่าตัวเขาไปรู้จักบริวารเพราะดาวตัวนี้หมายถึงบริวารด้วยไม่ใช่ตัวเขาคนเดียวดาวบริวารก็บริวารก็ใครก็ช่างอาจจะเป็นผู้ชายคนนี้มาชอบเขาก็ได้นะครับเพราะเขามีลาภเป็นผู้ชายผู้ชายมาชอบง่าย นะครับบริวาร เห็นไหม โภคา ได้บ้านยังไงนะครับเราก็ไปดูที่ว่าการละโยกเดิมนี่เป็นกรรมเก่านะการละโยกเดิมโอตกโลกาวินาศแสดงว่า ได้แต่ไม่สำเร็จก็ได้นะคืออาจจะมา คุณมีที่ดิน นะฮะก็เขาเล่ามาก็อย่างนี้นะมีที่ดินแล้วก็ชายคนนี้ มาชอบ แล้วก็ได้กันซะด้วยนะฮะก็ไป สร้างจะไปสร้างบ้านให้ สุภาพสตรีท่านนี้ นะครับไปสร้างบ้านให้ แต่ว่าทำยังไม่ทันสำเร็จนะฮะ มันมีปัญหาก่อนปัญหาอะไรครับคุณดูเนี่ยฮะ ปีจร6เป็นโลกาวินาศก็คือปีนี้เองนะฮะปีจรมันตกคำว่าอริมันแสดงว่า อาจจะเศรษฐกิจเงินทองการลงทุนของเขา มันไม่สมบูรณ์แบบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะคราวนี้ไอ้ผู้ชายคนนี้มันมาจากอะไรเราก็ต้องไปดู นะฮะ ตัวนี้ คุณดูเนี่ยฮะนั่งอยู่บนฐานพระเสาของเลขครู มันน่าจะเป็นพวกผู้รับเหมาก่อสร้างบ้านพวกช่างอะไรพวกนี้นะฮะนะครับถามเขาใช่ว่าใช่ไหมเขาบอกใช่ นะครับมีเพื่อนแนะนำให้รู้จักพอรู้จักกันแล้วก็ชอบกันนะครับ ไปได้กันท่าไหนแล้วก็จะไปสร้างไอ้อย่างนี้ให้แต่ว่า ตกอริไม่สำเร็จเห็นไหมฮะดูคุณดูเนี่ยฮะ เสานี่ก็อริ อันนี้โลกาวินาศเลยฮะนะครับเพราะฉะนั้นไม่สำเร็จ นะฮะ ในปีอายุเขาเนี่ย37 ปี <coughs> เห็นไหมฮะ <coughs> เราก็เห็นได้ดูได้ทันทีดูได้ง่ายๆเลยฮะเพราะว่าถ้าเราเรียนเป็นแล้วมันจะดูได้ง่ายแต่ถ้าเรียนไม่เป็นนี่ก็ยืนมองเป็นไก่ตาแตกไปก่อน <laughs> นะครับไม่รู้จะบอกเอาตรงไหนตรงไหนจับตรงไหนลงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์เขาถึงได้สอนว่าวิธีการดูดวงพวกนี้ หรือว่าดูดวงโหราศาสตร์อย่างเงี้ยต้องอ่านพื้นดวงให้เก่งถ้าคุณอ่านพื้นดวงไม่เก่งคุณไม่สามารถอ่านดวงจรได้ ถ้าคุณอ่านพื้นดวงให้เก่งคุณจะอ่านดวงจรได้อย่างสบายและบางทีนะฮะเราเห็นดาวจรเนี่ยในอย่างเดี๋ยวนี้มีคอมพิวเตอร์มีพวกมือถือมีอะไรเรากดดูได้ฮะดาวมันจรได้ยังไงนะครับจรได้ทุกวันเลยเราสามารถพยากรณ์ได้โดยไม่ต้องไป เปิดปฏิทินเปิดอะไรก็ได้นะฮะสมมติถ้าคนชำนาญแล้วนะครับรู้จักวิธีการนะสามารถนะฮะอย่างเงี้ย <coughs> ดาวตัวนี้เป็นดาวราชาโชค นี่ดวงเขาแหละฮะดาวราชาโชคและเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิสามี นะฮะ ราชาโชค คล้ายๆกันคำนี้ลาภะนะครับ มีผู้ชายเป็นโชคมี อย่าเพิ่งพูดว่าเป็นสามีเป็นปัตตานิหมายถึงเรือนผู้ชายมีผู้ชายเป็นโชคลาภเห็นไหมเนี่ย แล้วโชคลาภมาอยู่กับตัว นะครับ เนี่ยแล้วถ้าเราอ่านเป็นนะมันจะไม่ดูแล้วจะไม่ยากแต่ถ้าคนอ่านไม่เป็นขอโทษก็ยืนมองไปอย่างนั้นแหละนะครับเพราะถ้าอ่านเป็นแล้วเราต้องเชื่อด้วยนะครับว่าดวงดาวเขาไม่ได้โกหกไม่ได้มดเท็จเรานะครับเหมือนอย่างเนี้ย ปีนี้พระศุกร์เป็นโลกาวินาศคนเกิดวันศุกร์ มีความทุกข์มีความเดือดร้อนแน่นอนนะเป็นโลกาวินาศถ้ามันเป็นดาวที่เกี่ยวกันเนี่ยปีนี้อย่างนี้การงานด้วย ตกงานเข้าไปอีกนะครับ งานโลกาวินาศตกงานเข้าไปอีกเห็นไหมฮะ นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยฮะ เราดูนะฮะนี่คือตัวจรนะการโยกจรของปีนี้นี่การเงินนะฮะ ฐานังเงินเก่าๆในชาติที่แล้วเงินในปัจจุบันนี้นะครับที่หามาด้วยความเหนื่อยยากลำบากกายแต่หามายังไงก็ไม่รู้ได้ก้อนใหญ่นะฮะมหาอุดแปลว่าก้อนใหญ่ เป็นไงฮะปีนี้เหลือไหมไม่เหลือละฮะ มันตกมรณะ นะครับ นี่ฮะ ธงชัย ราชาอธิบดีมรณะเห็นไหมฮะถ้าดูเป็นอย่างเงี้ยเรามันก็จะสบายใจนะครับสบายใจทันทีเลยเพียงแต่เราต้องจับจากข้างบนนี้มาก่อนจับจากดวงชะตาเรามาก่อนแล้วก็มาเทียบกับไอเหตุการณ์นะครับจากของเดิมเป็นไงฮะ ของเดิมมันได้จากมหาอุปถัมภ์ นะครับเลขครูได้จากมหาอุปถัมภ์ นะครับได้ขุมทรัพย์ได้บ้านได้ที่ดินอะไรก็แล้วแต่ นะแต่มาปีนี้ คุณจะไม่เหลือ นะฮะ เนี่ยฮะวิธีการดูอย่างนี้พอจะเข้าใจกันไหมครับนะฮะที่อาจารย์อธิบายแต่คุณต้องอ่านดวงเดิมให้เป็นอ่านให้เก่งที่สุดนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรอ่านนั่งอ่านเข้าไปอ่านเข้าไปอ่านเข้าไปจะเรียนวิชานี้อ่านเข้าไปอ่านจนแตกฉานนะครับจนเกิดปัญญาอันพิเศษ จนมีพรสวรรค์อันพิเศษด้วยนะครับแล้วคุณก็สามารถจะดูดวงได้เหมือนกับตาเห็นเลย นะครับได้เหมือนตาเห็นนะฮะเพราะฉะนั้น วิธีการพวกนี้ เราต้องพยายามศึกษาให้ดี นะครับ อย่างเงี้ยเรามาดูนะฮะ เนี่ย มิตรสหายเพื่อนฝูงพี่น้อง นะครับมาลงนี่ฮะ นะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ได้หมายถึงตัวเขามันหมายถึงบิดาบิตา สหัชชะเพื่อนของพ่อพ่อมีเพื่อนหรือมีพี่น้องก็ได้เพื่อนก็ได้พี่น้องก็ได้ถ้า ลงคำนี้ก็หมายความพวกคนที่ลำบากคนที่ตากต่ำเพราะทาสีทาสานี่หมายถึงพวกคนชั้นต่ำพวกกรรมกรพวกอะไรพวกนี้นะเห็นไหม ฮะ เสร็จแล้วเราไปดูเลขครูบอกว่าไงครับ มหาโจร มหาโจรลงอะไรฮะพื้นดวงเดิม นะครับ ลงมรณะอย่างนี้แสดงว่าเพื่อนหรือพี่น้องหรือเพื่อนฝูงของ คุณบิดา ทำตัว นะครับ อาจจะทำตัวผิดกฎหมายนะครับมหาโจรลง นะครับ มหาโจรลง มรณะ นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นปีนี้เขาไม่ลงมรณะนะปีนี้เขากลายเป็นว่า เป็นโจรที่ได้ความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้วิชานี้ก็ต้องพยายามพวกโจรอย่ามาดูอย่าไปเรียนนะฮะเดี๋ยวไปใช้ผิดใช้ถูก นะครับเอาคนดีๆที่เขา นั่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาพวกนี้นะครับเรานั่นแต่ว่าเขาจะดูคู่กับมหาทักษะอย่างเช่นเนี่ยเรือนปิดาเนี่ยนะครับเป็นเรือนมนตรี นะครับเป็นเรือมนตรี พ่อเนี่ยไปช่วยเหลือเพื่อนหรือพี่น้องก็แล้วแต่นะครับที่เขาลำบากคราวนี้มันไอความลำบากของเขาเนี่ยเขาดันทำตัวไม่ดี ดีไม่ดีไปช่วยเขาแล้วตัวเองจะติดร่างแหไปเข้าคุกเข้าตารางได้นะครับ นะฮะนี่ฮะวิธีการอ่านอย่างนี้พอจะเข้าใจกันไหมครับถ้าไม่เข้าใจนะครับพยายามจำไว้นี่คืออาจารย์จารุเกียรติจันทรสุตนะครับนักโหราศาสตร์ประจำจังหวัดภูเก็ตนะครับคนอื่นผมไม่รู้แต่ผมอยู่ภูเก็ตมา 30-40 ปีแล้วนะครับแล้วก็ทำงานด้านนี้มาอย่างชนิดที่เรียกไม่มีรถลาวาศอกเลยครอบครัวก็ไม่เอาเลยฮะไม่มีลูกไม่มีเมียตอนนี้นะครับอยู่ตัวคนเดียวศึกษาแต่วิชานี้วันๆทั้งวันนะครับนะไปทำสวนไม่ได้วันนี้ฝนตกถ้าไปสวนได้ก็ไปทำไปตัดหญ้าซะหน่อย นะครึ่งวันแล้วก็กลับมาศึกษาเรื่องโหรเนี่ยนะครับไม่ให้ได้หยุดได้หย่อนนะครับนี่คือวิชาการโยกมหาพูดมหาพิชัยสงครามของอาจารย์ ก้องนะครับระวีแล้วก็อาจารย์สถิตนะครับมหา ชูศักดิ์แห่งวัดท่าพระนะครับท่านมอบไว้ให้นะครับเพราะว่าวิชาพวกนี้เดี๋ยวนี้คนน่าจะสูญแล้วฮะแล้วก็ไปเรียนวิชาอย่างอื่นสู้วิชานี้ได้ไม่ได้ผมไม่รู้แต่ดูจริงมันไม่ยากเลยนะฮะมันง่ายกว่าและแม่นยำกว่าแล้วเราสามารถเรียนไปแล้วไปประกอบอาชีพคนมาดูเขาก็ต้องการรู้เรื่องที่มันเป็นเรื่องไม่ต้องการ บางคนไม่ต้องการมานั่งสาธยายเยอะแยะมากมายหรอกมามัวแต่สาธยายเขาก็เบื่อเขาฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้วภาษาโหรแต่เขาต้องการว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ นะเกิดแล้วเป็นยังไงจะแก้ได้ไหมแต่จริงๆแล้วเรื่องทางแก้นะฮะ อาจารย์ไม่แนะนำอาจารย์แนะนำมารู้การล่วงหน้าเพื่อไม่ให้มันเกิดดีที่สุดนะครับเหมือนกับ พระอริยะเจ้าทั้งหลายที่สมัยก่อนเนี่ยท่านสามารถนั่งวิปัสสนากรรมฐานจนกระทั่งเกิดเจโตปริยญาณ นะครับคือเจโตปริยญาณคือเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า อดีตเนี่ยนะครับอนาคตเนี่ยท่านรู้หมด นั่นเพราะฉะนั้นท่านถึงได้ มีคนศรัทธามีคนเลื่อมใสนะฮะวัดวัดจะวาเจริญหมดแต่สมัยนี้คงจะหายากแล้วแหละครับนะครับวิชานี้เท่านั้นแหละครับ แต่เราต้องผูกดวงเขาขึ้นมาเราถึงจะมีเจโตปริยญาณนะครับนะฝากเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้คลิปนี้อาจารย์ จะเอาไว้สอนนักเรียนด้วยแล้วก็บังเอิญนะครับก็เลยเอาออกคลิปซะเลยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่ ทุกท่านนะครับจำชื่ออาจารย์จารุเกียรติจันทรสุตเอาไว้อยู่จังหวัดภูเก็ต Messenger นะครับเข้ามาเลยทักได้นะครับรับมาเป็นเพื่อนเดี๋ยวว่าเมื่อกี้มีคนมาขอเรียนอีกคนหนึ่งนะครับเป็น นักเรียนเก่าที่เรียนจบวิชานี้ไปแล้วนะครับอยากจะเรียนต่อเห็นไหมฮะถ้ามันไม่ดีพอเขาจะมาต่อไปทำไม เพราะที่เขาต่อเนี่ยก็เพราะว่าเห็นว่าอาจารย์สอนได้ผลดีนะครับแล้วก็ ถ้าหากว่าท่านสนใจจะติดต่อจะคุยอะไรเดี๋ยวอาจารย์ลงไว้ในนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์ไลน์ก็มีอะไรมีนะครับสวัสดีนะครับ